ทิ้งสามสิ่งนี้ชีวิตดีแบบก้าวกระโดดนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานะคะ มีชีวิตแบบเดิมๆเพราะว่าเรามีแต่ความคิดลบค่ะสิ่งแรกเลยรู้หรือเปล่าว่าเราต้องทิ้งไปให้ได้นะคะ คือการที่เรานะคะ ไม่ยอมควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้เรากลับมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง กลับมารับผิดชอบตัวเองนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ และสิ่งที่สองวันนี้นะคะ เลิกกล่าวโทษคนอื่นเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณอย่ากล่าวโทษคนรอบข้างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าหลายครั้งที่เรามีความรู้สึกว่า เรื่องราวโอ้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ เพราะว่าคนรอบกายฉันมีแต่คนคิดลบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเองถ้าเรานะคะ ควบคุมอารมณ์นะคะ ความรู้สึกของเราเราก็จะไม่ไปสนใจคนรอบข้างเลยค่ะ เราจะกลับมารับผิดชอบตัวเองโดยการนะคะ คิดบวกนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามวันนี้นะคะ เลิกบนค่ะ รู้หรือเปล่าว่าวันนี้หลายคนมักจะบนบนบนนะคะ พูดถึงเรื่องที่ตัวเองไม่อยากได้บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า อุ้ยทำไมเศรษฐกิจเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเองต้องการมีเศรษฐกิจดี รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถควบคุมเศรษฐกิจของตัวเราเองได้นะคะ บางคนก็บ่นว่าทำไมฉันไม่สวยทำไมฉันไม่เก่งทำไมฉันไม่มั่นใจจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ รู้หรือเปล่าอย่าบ่นนะคะ ถ้าเรายิ่งบ่นในสิ่งไหนยิ่งสิ่งนั้นยิ่งเกิดขึ้นค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ มาพิจารณาดูว่าคุณต้องการสิ่งไหน รู้หรือเปล่าว่าสิ่งไหนที่เราพูดบ่อยๆสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ ทั้งสามสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณตัดทิ้งไปได้ชีวิตของคุณดีแบบก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย